อาจารย์ดร.ศตพล มุ่งค้ำกลาง คณบดีคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการประจำคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในครั้งที่ สาม ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น สอง อาคารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณารายงานการใช้งบประมาณ แยกประเภทตามงบประมาณ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก การพิจารณาให้ความเห็นชอบหัวข้อวิทยานิพนธ์ของนักศึกษาในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ศึกษา การพิจารณาเปลี่ยนแปลงหัวหน้าสาขาวิชาเคมี หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต การพิจารณาการขอเปลี่ยนแปลงอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร หลักสูตรครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเคมี การพิจารณาอนุมัติผลการเรียนของนักศึกษาระดับปริญญาตรี การพิจารณา รายงานผลการดำเนินงานตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระดับคณะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรอบ หก เดือนด้วย